สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฝันเป็นจริงลิซ่ากับลูกชิ้นยืนกินเจ้าของร้านอาหารไทยสุดปลื้ม สร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งหลังลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาลศิลปินเกาหลีชาวไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลกไม่ว่าจะขยับไปไหนหรือหยิบจับอะไรกลับกลายเป็นที่สนใจอยู่ตลอดโดยเฉพาะอาหารไทยซึ่งก่อนหน้านี้ลิซ่าเคยไปออกรายการวูดดี้พร้อมบอกเมนูโปรดลูกชิ้นยืนกินที่จังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของนักร้องสาวจนยอดขายถล่มทลายกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งโลกแล้วและล่าสุดลิซ่าได้โพสต์สตอรี่อาหารไทยอีกครั้งโดยเฉพาะลูกชิ้นยืนกินหลังจากนั้นเจ้าของร้านอาหารไทยที่เป็นผู้ทำเมนูอาหารในสตอรี่ ไอ จี ได้ออกมาโพสต์ความในใจหลังลิซ่า BLACKPINK ได้มากินอาหารที่ร้านระบุข้อความว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่สุดแสนประทับใจไม่คิดว่าจะมีโอกาสใกล้ชิดได้ดูแลใกล้ๆขนาดนี้ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ทำอาหารให้น้องกินตอนแรกที่เดินออกมาแล้วเห็นน้องแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองขนลุกซู่ทำอะไรไม่ถูกเลยดีใจมากๆตอนไปคุยกับน้องน้อง friendly มากเราถามน้องว่าอยากกินลูกชิ้นยืนกินไหมน้องตอบว่ามีด้วยหรอคะเราก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ทำให้เป็นพิเศษสำหรับน้องน้องยิ้มและดีใจพร้อมกับกล่าวขอบคุณเรารีบไปทำอาหารให้น้องทันทีในใจตอนนั้นคือถามตัวเองว่ากูฝันไปหรือเปล่าวะน้องสั่งตำป่าปู and กุ้งสด and ขนมจีนเราจัดชุดใหญ่ให้น้องเลยเสิร์ฟใส่ถาดพร้อมเครื่องเคียงน้องสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือยำกุ้งสดไข่แดงผักบุ้งหมูกรอบข้าวผัดเป็นต้นแล้วเราก็ทำลูกชิ้นยืนกินมาให้น้องแล้วถามน้องว่าอาหารโอเคไหมครับน้องยิ้มและตอบมาว่าอร่อยมากค่ะไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วที่เกาหลีก็ไม่มีแล้วเราก็ปล่อยให้น้องกินเราแอบมองน้องกินเห็นน้องกินส้มตำอย่างอร็ดอร่อยตบท้ายด้วยของหวานขนมถ้วยน้องสั่งอาหารเยอะกินไม่หมดน้องน่ารักมากขอห่อกลับไปกินที่โรงแรมเราก็เอาอาหารไปแพ็คให้น้องกลับบ้านจากนั้นน้องก็บอกเช็คบิลเราบอกว่ามื้อนี้ทางร้านขอเลี้ยงนะครับน้องไม่ยอมเราบอกว่าไม่เป็นไรรู้สึกเป็นเกียรติมากที่น้องมาน้องเลยบอกว่างั้นเป่ายิงฉุบกันเราก็โอเครอบแรกออกมาเสมอกันรอบที่สองเราแพ้เลยบอกน้องว่าพี่แพ้ให้พี่จ่ายนะฮ่าฮ่าฮ่าน้องเลยบอกว่าไม่ว่าจะแพ้หรือชนะพี่ก็ไม่ให้หนูจ่ายใช่ไหมล่ะและน้องก็บอกขอบคุณมากนะคะน้องกำลังจะกลับแล้วน้องคงรู้ว่าเราอยากถ่ายรูปด้วยแต่ผู้จัดการกับบอดี้การ์ดห้ามถ่ายน้องเลยพูดขึ้นมาว่าหนูถ่ายรูปไม่ได้นะคะแต่หนูทรายหรือเซ็นลายเซ็นให้ได้เราเลยรีบเอาเสื้อตัวใหม่ที่พี่สั่งมาวันนี้ให้นางเซ็นลูกค้าในร้านกำลังจะเข้ามาขอลายเซ็นแต่น้องไม่ได้เซ็นให้ใครเลยนอกจากเราผู้จัดการรีบพาน้องขึ้นรถไปทันที แฮชแท็ก ลิซ่า แฮชแท็กลลิสามโนบาล แฮชแท็ก blackpink แฮชแท็กลืมเล่าอีกนิดก่อนหน้าที่น้องจะมาที่ร้านประมาณสองอาทิตย์ตอนนั้นผมไปดูคอนเสิร์ตแฮชแท็กมาร์คตวนผมมีความรู้สึกแป ปลกๆว่าผมจะได้เจอน้อง ผมพูดกับเพื่อนว่าคอยดูนะเดี๋ยวลิซ่าจะมาจะทำลูกชิ้นยืนกินให้นางกิน เพื่อนยังแซวว่าจะเอาให้กินยังไง จะเอาไปฝากที่คอนเสิร์ตหรอ ผมเลยพูดว่าเออนะ ไม่คิดว่าวันนี้ฝันจะเป็นจริงขนลุกเลยครับล่าสุดเจ้าของร้านยังออกมาบอกอีกว่า ตอนนี้ที่ร้านโต๊ะเต็มสุดๆ คนจองเข้ามาอย่างล้นหลาม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ